สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับผม อ่ะอยู่หน้าโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ ออกมาจาก อ่ามาหาหมอ รับยาได้รับยาเรียบร้อยนะครับถุงยา เอ่อ มาตั้งแต่ สามโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เที่ยงยี่สิบสี่นาทีนะครับ เที่ยงยี่สิบสี่นาที ป๊าด คนมา เอ่อคนมาหาหมอไหมครับ ว่ามันแตกบ้านเมาบุญ อันนี้เป็นผู้ที่เขาเจ้ามานั่นแล้วได้นี่ครับนี่ ก็คือเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วก็จะไอ้ มานั่งท่ารถญาติมารับนะครับ นี่นะครับ คนก็ยาวยาวอยู่จั่งซี้ล่ะ ย่างข้ามทางม้าลายมานะครับ เมื่อเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มา เอา มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ข้างหน้าเนี่ย เต็มฮอดบ่มีหม้องที่จอดมอไซค์ อ๋อเดี๋ยวผมจะพา อ่าไปเบิ่ง เดินมอไซค์นะครับ ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ของโรงพยาบาล มีการสร้างอาคารใหม่นะครับนี่ เป็นอาคารอำนวยการ ตัวนี้สิหลายชั้นเติบอยู่นะครับ นี่เป็นตึกอำนวยการนะครับ ตึกอำนวยการ เบาหวานจะอยู่ซอกๆทั้งพุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตึกสงฆ์เก่า อ่า ตัวขาวๆนี่จะเป็นตึกคลอดลูกนะครับ อาคารนั้นเป็นอาคารตึกหลวงตามหาบัว นะครับ อาคารสิบชั้น ตรงนี้เบิ่ง อันนี้เป็นสนามเป็นลานเนาะ อยู่ ด้านหน้าโรงพยาบาลนะครับ นี่ เวที อ่ายามมื้อแลงจะมี อ่าเต้นแอโรบิกนะครับ เต้นแอโรบิกอยู่นี่ ซุมญาติพี่น้องก็มา นั่งซุมกันกินข้าวอยู่นะซุมต่างอำเภอต่างหยังเนี่ย อันนี้เป็นหนองประจักษ์นะครับ หนองประจักษ์ เอ่อที่จัดงานจะอยู่อยู่มุมพุ่นนะครับ คือจากจุดนี้แหละจากจุดนี้เลยอ้อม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 ไป นะครับอ้อมไป จะเป็นที่จัดงานฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งเข้าไปนั่นนั่นจะเป็นฝั่งในเมืองนะครับ ฝั่งในเมือง มีสะพานแขวนอยู่ด้านนี้ ก็จะย่างไปหามอเตอร์ไซค์ ที่หอยา อ่า อากาศนะครับอากาศก็ แดด แล้วก็บ่ฮ้อนปานใดดอก ก็มีแม่ค้านะครับแม่ค้ามาขาย มาขายอยู่เอ่อฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลศูนย์ มันขายของอยู่ของกินขายน้ำกาแฟหยังต่างๆนะครับ อยู่แถวนี้ ทางพุ่นก็เป็นอ่าที่มีเต็นท์สำหรับให้ อ่า คนป่วยคนหยังมารอรถรอญาติรอหยังมารับนะครับ นี่มีปิ้งไก่มีไส้กรอกปิ้งไข่ มีน้ำอันนี้มีฮอดตำกล้วย นี่จะมาออกทางนี้ มาหาหมอนะครับ <coughs> ผลสรุปนะครับน้ำตาลน้ำตาลขึ้น น้ำตาลสะสมขึ้นนะครับ มางวดก่อนนี่ เจ็ดจุดศูนย์ น้ำตาลสะสม เจ็ดจุดศูนย์ งวดก่อน แต่รอบนี้น้ำตาลสะสม เจ็ดจุดเก้า น้ำตาลขึ้นนะครับก็ จุดเก้า ถือว่าขึ้นหลาย อ่า ก็คือผมก็ได้เข้าห้องสุขภาพเอ่อไม่แม่นห้องสุขศึกษา นะครับเข้าไป งวดก่อนก็เข้างวดนี้เข้าอีกนะครับ ก็ สอบถามนะครับก็คือว่าน้ำตาลที่เข้าวัดจากเครื่องวัดปลายนิ้ว เครื่องวัดปลายนิ้วกับ น้ำตาลสะสมในเลือดเนี่ยมันมันมันจะบ่มันจะคนละค่าคนละคนละอย่างกันนะครับ คุณหมอ คุณหมอเขาจะวัดอ่า อ่ะหอดมอไซค์ละ คุณหมอเพิ่นจะวัดอ่าจากอ่า น้ำตาลน้ำตาลในในเลือดนะครับน้ำตาลในเลือดเป็นเป็นเกณฑ์ ส่วน อ่า สำหรับที่วัดปลายนิ้วนะมันจะสวิงก็คือมันจะสวิงทุกวันนั่นแหละ นะครับค่าค่ามันก็จะสวิง ผมต้องปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่นะครับ ปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองใหม่นะครับ แต่ก่อนนี่มันหมอนัดห้าเดือนเอ่อหกเดือนตอนนี้ขอ ขอลดลงมาเหลือห้าเดือน ลดลงมาอีกเดือนหนึ่งนะครับ มันเป็นอยู่ที่ว่าเจ้าของกินตามใจปากอยากตามใจท้องนะครับอยากกิน ข้าวเหนียวส่วนมากก็ข้าวเหนียวก็กิน อิหยังต่างๆที่คิดอยากซื้อกินเบิดนะครับงวดงวดที่ผ่านมานะครับก็เลยว่า มัน น้ำตาลมัน ขึ้น ยอมรับตัวเองว่าตัวเองไม่มีวินัยเนาะ ก็คงจะดูแลเจ้าของให้มันดีกว่านี้นะครับเพราะว่า ถ้าเฮาบ่ฮักเจ้าของก็บ่บ่รู้ว่าสิให้ผู้ใดมา ฮักเจ้าของแทนเนาะ อ๋อสรุปนะครับผมสรุปงวดนี้อ่า สรุปงวดนี้ก็คือ หมอนัดห้าเดือน น้ำตาลในเลือด เพิ่มขึ้นนะครับจาก เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปเป็น เจ็ดจุดเก้า นะครับ ให้ยา นะครับยาให้กินตัวเดิม อาการชาขาบอกหมอว่าบอก ว่ามีอาการมึนชาที่ขาแต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้ยาเพิ่มนะครับไม่ไม่ได้ ยาที่ว่าลดอาการชาไม่ไม่ได้รับนะครับ หมอก็ถามอยู่บอกว่า ถามว่า ได้ซื้อยาไข้ กล้ามเนื้อไข้เส้นกินเองบ่ ก็คงจะว่าชาแล้วก็จะ ซื้อนะครับผมก็บอกตามตรงแล้วเนาะก็คือกินอยู่นะครับยาคลายกล้ามเนื้อก็กินอยู่แต่ไม่เยอะนะครับ อ่า กินกินแต่ว่าบ่เยอะ เดือนหนึ่งจะกินสักประมาณสักหนึ่งครั้งหรือสองครั้งแค่นั้น ก็บ่บ่เยอะนะครับยาตัวนี้ก็คงจะไป มีผลต่อร่างกายอยู่นะครับ แต่ว่าไปสุขศึกษาเขาเจ้าก็แนะนำดีนะครับแนะนำในการที่ว่าจะให้เฮาฮักฮักเจ้าของนั่นล่ะ แจ้งข่าวซ้ำนี้นะครับผมสำหรับการมาหาหมอมื้อนี้ก็คงจะ เดินทางกลับแล้วนะครับผม เดินทางกลับ ก็พอดีเที่ยง นะครับตอนนี้เที่ยงสามสิบสามแล้วล่ะเอาไปก็จะไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็จะ เข้าห้องบันทึกเสียงทำงานเนาะ ปกติผมก็จะเข้าไปในอ่า สนามหนองประจักษ์ไปหากินข้าวกินน้ำอยู่พุ่นถ้ามีผู้มา เนาะ ตั้งแต่ก่อนนี่จะอดอาหารมาเนาะอดอาหารมา พอดีอดอาหารปั๊บแล้วก็ มาหาหมอแล้วก็หิวข้าวหิวข้าวหากินข้าวก่อน หากินข้าวในหนองประจักษ์ แต่ว่านี่คงจะบ่นั่นเนาะอยู่ผู้เดียวนะครับอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวทนๆเลย พอวิเตยก็บ่อยู่ ก็ไปเฮ็ดงานอยู่ยโสธร ก็ จนกว่าว่า ผู้อยู่เป็นหมู่สิมานะครับก็ เอาให้มันแล้วแล้วเบิดซุอย่างหั่นล่ะ แล้วเบิดซุอย่างจั่งค่อยบ่ได้คาใจค่อยบ่ได้คาราคาซังเนาะครับเอาให้มาด้วยความสบายใจปลอดโปร่งนั่นแหละ อ่าผมก็เฮ็ดงานของผมไปมีงานเฮ็ดอยู่เฮ็ดงานไปก็ เพิ่นนะครับเฮ็ดงานเพิ่นก็บ่ได้คิดมากบ่ได้คิดมากหยังดอกครับช่วงนี้สบายสบายสุขภาพก็ถือว่าดีนะครับกินข้าวแซ่บนอนหลับปกตินะครับเอาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ไปแล้วสวัสดีครับ